สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมเด็กชายพีรพัฒน์ รัชณรงค์เลขที่สิบเอ็ดชั้นม สามทับสอง
สวัสดีครับผมเด็กชาย Thitiwat binroheem เลขที่หกปสามทับสองครับ
สวัสดีครับผมชายเพชรขุนทองเลขที่สิบสองครับ
ด้วยข้าพเจ้าเด็กชาย Thitiwat binroheem ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสองโรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลา มีความประสงค์จะขอความอนุเคราะห์ในการสัมภาษณ์คุณครูเกี่ยวกับประสบการณ์ ในการสอนของคุณครูเพื่อใช้ในการจัดทำสกู๊ปข่าวรายวิชาภาษาไทย ในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณ อาคารการงาน โรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลา โดยมีหัวข้อสัมภาษณ์ดังนี้ครับ เพราะเหตุใดคุณครูจึงสอนในรายวิชาการงานอาชีพครับ
เนื่องจากว่าคุณครูเนี่ยจบมาสายอาชีพนะครับ คุณครูก็เลยเลือกเรียนสายอาชีพทางการเกษตรก็คือตั้งแต่ ปวช ปวส แล้วก็มหาลัยปริญญาโท คุณครูก็จะเลือกเรียนสายอาชีพ เพราะครูคิดว่าครูรักเกี่ยวกับการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์จึงตัดสินใจมาเป็นครูสอนการงานอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นสอนในเรื่องของการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ หรือว่าคหกรรมก็เกี่ยวกับการแปรรูปอาหารครับ
สิ่งใดที่คุณครูคาดหวังให้นักเรียนได้รับจากการเรียนการสอนในรายวิชาการงานอาชีพครับ
เนื่องจากว่าวิชาการอาชีพเป็นวิชาเฉพาะก็คืออยากฝึกทักษะมันเกี่ยวกับทักษะให้นักเรียนทุกคนเนี่ยมีอาชีพรองรับอย่างเช่นจบออกไปลูกก็สามารถไปเป็นพ่อค้าขายผักได้พ่อค้าขายสัตว์ได้เช่นการเลี้ยงไก่ลูกก็ไปเลี้ยงไก่ไข่ไก่เนื้อปลูกผักลูกก็ไปปลูกผักสวนครัวหรือการประกอบอาหารลูกก็จะไปเปิดร้านอาหารได้เช่นร้านอาหารไทยร้านขนมหวานเมื่อลูกมีทักษะแล้วลูกก็สามารถจะไปประกอบอาชีพได้นอกจากสาขาที่ลูกจบมาแล้วลูกก็สามารถไปประกอบอาชีพเสริมได้ครับ
คุณครูมีหลักการหรือแนวคิดในการสร้างแรงบันดาลใจให้นักเรียนอย่างไรครับ
แรงบันดาลใจครูก็เอาครูเป็นตัวอย่างอย่างเช่นครูนี้จบมาสายอาชีพครูก็จะมีทักษะและก็ประสบการณ์ชีวิตในต่างประเทศครูเป็นเจ้าของร้านอาหารในต่างประเทศมาก่อนก่อนที่ครูจะมาเป็นครูนะครับครูก็เลยเอาประสบการณ์ชีวิตที่ครูมีนี่แหละถ่ายทอดให้กับนักเรียนเพื่อที่จะให้นักเรียนมีความคิดและก็สามารถพาไปต่อยอดได้หลังจากเรียนจบการศึกษาแล้วออกไปใช้ชีวิตครับวัยทำงานลูกๆก็จะสามารถจะเอาประสบการณ์ชีวิตของลูกเนี่ยมาต่อยอดกับอาชีพได้ครับ
คุณครูมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการพัฒนาศักยภาพของนักเรียนในยุคปัจจุบันครับ
คือในยุคปัจจุบันเนี่ยนักเรียนจะใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารเพราะฉะนั้น แต่ก็ต้องรู้ว่ารากเหง้าของบ้านเราก็คือการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ยังไงแล้วลูกก็ต้องใช้พื้นฐานของการเกษตรพื้นฐานของวิชาชีพเข้าไปต่อยอดกับเทคโนโลยีเมื่อลูกเก่งทักษะชีวิตแล้วเกี่ยวกับการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ลูกก็สามารถขายของออนไลน์ได้โดยการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ iPad แต่ตัวเนี้ยลูกสามารถเอามาขายในตลาดออนไลน์ได้โอเคครับ
คุณครูมีวิธีการรับมือปัญหาหรือสถานการณ์ที่ท้าทายในชั้นเรียนอย่างไรครับ
อ่ะส่วนใหญ่แล้วเด็กนักเรียน ก็จะมีคนสนใจบ้างไม่สนใจบ้างในการเรียนแต่เราก็ ต้องให้ความรักเขาคอยชี้นำเขาอ่าสิ่งนี้ผิดสิ่งนั้นถูกสิ่งไหนผิดเราก็เตือนเขาสิ่งไหนถูกเราก็ส่งเสริมแล้วก็เสริมแรงบวกให้เขาให้เขามีใจรักในการ เรียนให้เขามีใจรักในการ ออกไปใช้ชีวิตนะครับคนที่มีปัญหาเราก็เรียกมาคุยแล้วก็แก้ปัญหาชีวิตให้เขาเขาก็จะมีความสุขในวัยเรียนครับ
ครับ
ครับ